ไม่อย่าล้อดิน้องเกรซของผมไม่ปล่อยคุณไปอยู่แล้วคุณน้ำหอมนกอีไลไม่ได้เป็นหมันแต่น้ำหอมทำหมันให้นกอีไล <laughs> บั้นท้ายที่เรียบเนียนและเปล่าเปลี่ยวต้องการอะไรบางอย่างมาเติมเต็มในขณะที่พี่ขาวดำทรงงานหนักเราก็ต้องมาซื้อของ มาค่ะก็โหลดเข้า map กันเป็นที่เรียบร้อยนะคะกับ map หมู่บ้านริมทะเลสาบเราเกิดท้ายเรือเหรอโอ๊ยแต่เกิดมาหูขึ้นเลยแฮะหูขึ้นไม่พอเห็นเซอร์แล้วด้วยชุดเด่นเวอร์โอ้เพื่อนเขาบอกตำแหน่งให้เรารู้ด้วยนะบอกตำแหน่งเพื่อนกลับไปก่อนเราอยู่ตรงนี้นะเพื่อนน้ำหอมเธอทำอะไรนี้หลบพี่ขาวดำเหรออุ้ยโอ้ยไม่ใช่เมื่อกี้ไม่ได้พลาดแค่ตีหรอก โอ้ ไม่อย่าล้อดิ โดนจับได้ว่าอ้างไม่พอยังมาโดนล้ออีกเหรอนางน้ำหอมนางทัวดีถึงฉันจะไม่ได้ว่างพอจะมากด emote ใส่เธอเพราะ emote ของ hunter ที่มันกดไปด้วยเดินไปด้วยมันมีแค่นิดเดียวแต่ถ้าเธอพลาดเมื่อไหร่ฉันจะพูดย้ำซ้ำเติมถึงแม้ว่าเธอจะไม่ได้ยินแต่ฉันก็จะพูดมันออกมาให้ทุกคนได้ยินเล่นบ้านเล็กเหรอได้ดิหญิงชอบเลยฮาฟูพื้นที่ปิดบนพื้นเนี่ยมาดิน้ำหอมถ้าออกทางนั้นแกก็น้ำแตกถ้าออกทางประตูแกก็จะโดนฉันตีหรือถ้าไม่ออกเนี่ยก็จะน้ำแตกอยู่ดี แต่ลงไปหลบภัยน้ำในห้องวีก็ได้เนาะก็พอใช้เป็นที่หลบภัยได้อยู่อะไรของเขาเนี่ยพับไม้เรียกความสนใจเหรอไม่ต้องห่วงโอ้ออกประตูทางซ้ายไปละน้องเกรซของผมไม่ปล่อยคุณไปอยู่แล้วคุณน้ำหอมนั่นสินะถ้าเขามีสปินก็คงใช้ไปแล้วนี่นาแบบว่าตอนที่โดดเข้ามาในบ้านน่ะลุงงี้ไม่น่าไปดักตรงหน้าต่างเลยอะไรเนี่ยฉีกออกน้ำหอมฉีกออกเดี๋ยวนี้ฉีดน้ำหอมด้วยเหรอ Why you do that กลับน้ำหอมกลับเลยกลับเลยเอ้ยนั่นแหละดีมากอุ้ยอีไลกุมขมับแล้วเนี่ยอุตส่าห์ส่งนกให้ตั้งตัวหนึ่งนกอีไลไม่ได้เป็นหมันแต่น้ำหอมทำหมันให้นกอีไล
อ้าวแล้วผมจะส่งนกไปทำไมเนี่ย
<laughs> คือเมื่อกี้ค่ะมันไม่ได้มีเหตุผลเดียวนะที่ไม่ควรเสียน้ำหอมไปกับตรงนั้นเราบอกว่าเราจะล้อน้ำหอมใช่ไหมแต่ช็อตเมื่อกี้นี่ไม่รู้จะล้ออะไรก่อนดีเลยเดี๋ยวไปโซนเครื่องให้เพื่อนก่อนเฮ้ยชนไม่โดนด้วยเหตุผลแรกก็คือพื้นๆเลยนะคะอีไลมันส่งนกมาพอดีเป็นความโบ๊ะบ๊ะแบบคลาสสิกของน้ำหอมกับอีไลที่เกิดขึ้นได้บ่อยมากเหตุผลที่2ก็คือน้ำหอมมันย้อนน้ำเกตด้วยทุกคนต่อให้แผลมันจะหายแต่น้ำมันก็กลับมาเท่าเดิมนะเท่าตอนที่เราฉีดน้ำหอมอะถ้าฉีดแบบเสี้ยววิก่อนเจ็บนี่แตกนะคะหรือจะบอกว่าฉีดเอาระยะแบบวิ่งไปทางนี้ล่อฮันไปอีกทางนึงแล้วค่อยกดกับน้ำหอมก็อาจจะเป็นไปได้ซะที่ไหนล่ะน้ำหอมมันเจ็บสองแล้วน้ำมันขึ้นเท่านั้นน่ะมันย้อนกลับไม่ได้อยู่แล้วย้อนกลับก็แตกดีคือมันไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่น้ำหอมเขาจะกดกลับน้ำหอมอะแต่เขากดกลับไง <laughs> น้องอีไหลก็อุตส่าห์หวังดีอุตส่าห์ส่งนกมาให้เห็นแผลสุดท้ายแล้วอ่ะเรียบร้อยกดกลับน้ำหอมอุ้ยโอ้อย่าบอกนะว่าเธอกลัวไม่ได้ใช้น้ำหอมน่ะเดี๋ยวไม่ได้เล่นเนี่ยน้ำหอมมันต้องกดอย่างนี้ไม่ใช่ไปกดตอน 899 ใช้บิงไปดีแล้วนะคะเราต้องไปเก็บหมอให้เพื่อนต่ออย่าให้เขาฉีกไปได้นอตันน่าจะไปช่วยหมอด้วยดูนอตันยังใช้น้ำหอมเก่งกว่าเธออีกอะไรเนี่ยสองพี่น้องคู่นี้เขาตีกันครับเขาตีกันผมไม่รู้ครับผมไม่เกี่ยวผมไม่เชียร์มวยเฉยๆผมไปแล้วครับพี่ฝากพี่เฝ้าน้ำหอมให้ผมด้วยผมจะไปเอาหมอให้พี่อุ้ยแล้วคนมาช่วยหมอมีไทย mechanic มีไทยอย่างแจ่มเลยขอบคุณครับที่มีไทยมันมีประโยชน์กับผมมากเลยนะไม่มีน่าจะเลือดหายไปหลอดนึงแล้วเขาก็ไม่ยอมออกมานะเดินอยู่แต่ในนั้นสงสัยชอบเล่นน้ำไม่รู้ละสิว่าน้ำของน้องเกรซมันเป็นน้ำอะไร
ไม่รู้ก็อย่าไปบอกเขาสิคะน้องเกรซก็อายเป็นนะ
แต่มันออกมาจากกระโปรงขนาดนี้มันก็รู้กันทั้งหมู่บ้านแล้วมั้งอุ้ยแต่มีคนสละเวลาวิ่งมาตรงนี้เยอะนะเนี่ย
ตี้นี้เครื่องค่อนข้างเร็วนะคะเพราะว่าเขาแยกกันปั่นแต่ถ้าวิ่งมาช่วยกันเยอะเนี่ยเครื่องท้ายอาจจะช้าก็ได้นะคะ
สวัสดีครับพี่ขอบคุณที่เหนื่อยครับพี่ผมมาโทรสั่งน้ำแป๊บนึงนะพี่ไล่ไปเลย ไอ้นอตันไอ้นอตันมันจะมาแอบแซบ
อุ้ยแต่เห็นพี่ขาวดำ skin เดียวกับเมื่อคลิปที่แล้วไม่ใช่คนเดียวกันนะคะทุกคนหลังจากที่อีเวนต์ของลิงคลิกมันกลับมาขายอ่ะเราก็เจอขาวดำ skin นี้บ่อยขึ้นมากอ่ะเสียดายนะคะพี่ขาวดำคนนั้นเราเจอแค่ครั้งเดียวแล้วก็ไม่เจอกันอีกเลยแต่พี่ขาวดำคนนี้ชื่อนี้เราเจอบ่อยมากจับคู่มาเจอเขาบ่อยมากคือไม่ใช่แค่วันนี้วันเดียวนะคะวันอื่นก็โคจรมาเจอเขาบ่อยเหมือนกันคงเป็นเพราะเล่นเวลาเดียวกันมั้งเราชอบเล่นช่วงเช้านะคะเพราะว่าช่วงเช้าเซอร์มันไม่ดุมากอะ <laughs> แล้วก็ช่วงเช้าเน็ตมันดีกว่าตอนเย็นด้วยนะยังไงดีอะมันรู้สึกเหมือนไม่มีใครมาแย่งเน็ตฉันอะไม่น่าเกี่ยวหรอกมั้งแต่ฉัน <laughs> bias ไปขนาดนั้นแล้ว <laughs> เล่นตอนเย็นแล้วมันรู้สึกไม่มั่นใจ
เราเห็นเครื่องที่มีคนปั่นอยู่4เครื่องนะเครื่องหนึ่งไม่แน่ใจว่าดูผิดไปหรือเปล่าแต่ว่า
เชื่อในตัวเองไว้ก่อน
เมื่อกี้หุ่นนะคะเครื่องใกล้เสร็จแล้วแต่หุ่นหมดพอดีโอ้ล้อมน้ำโดนนอตันด้วยเหรอถ้าคนปั่นเครื่องนี้เป็นนอตันเครื่องกลายเป็น forward ถ้าอย่างนั้นเครื่องตรงกลางนี่ก็อ๋อของน้องอีไล
เห็นแล้วไม่ต้องดึงหัวมาดูก็ได้
โอ้เห็นคนวิ่งมาช่วยเพื่อนเยอะก็นึกว่าเครื่องจะช้าเครื่องไวมากเลยนะเนี่ย
มันน่าจะแทบพร้อมจุดแล้วด้วยซ้ำเนี่ยมัน99แล้ว2เครื่องอะแล้ว forward มันก็เกาเครื่องนั้นมานานมากแล้วอะถือว่าอ่านเกมยังไม่ค่อยขาดแฮะ
ว่าแต่ forward ไม่มาป่วนเลยเหรอ
เป็นไปได้อย่างน้อยมันก็ไม่มาป่วนเราอะแล้วเท่าที่เห็นเราก็เห็นเพื่อนแบบเขาจับวางได้สบายนะ
โอ้เมื่อกี้นึกว่าเขาไม่เหยียบบนวงน้ำนะนึกว่ามันล้อมไม่ถึงเสียพุ่งเลยเครื่องอีไลก็ปั่นได้เยอะแล้ว mechanic ก็ปั่นได้เยอะแล้วถ้าหุ่น mechanic ไม่หมดก่อนหรืออีไลกับนอตันมันไม่กลัวเราจนไม่ยอมกลับไปแตะเครื่องเก่าอะ
มันจุดได้เลยนะเนี่ยอู้หลุม
จะว่าไปเครื่องโซนนี้หายเยอะเหมือนกันนะ
ต้นเกมยัวเยียน่าดูเลยตรงนี้
อุ้ยเสียงบิง
ในขณะที่พี่ขาวดำทรงงานหนักเราก็ต้องมาซื้อของ
ยังไงนอตันมาทำอะไรก่อนหน้านี้นางอยู่ที่ตู้โทรศัพท์นี่นะซื้ออะไรมานะ แต่ไม่รู้ว่านางซื้อเสร็จหรือยังนะ โอ้เห็นแป๊บบั้นท้ายที่เรียบเนียนและเปล่าเปลี่ยวต้องการอะไรบางอย่างมาเติม
เออ
เขาถีบโดนัทหมายความว่าเขาไม่ได้ต้องการโดนัท เขาต้องการอะไรกันนะคนจิตใจสกปรกรู้อยู่แก่ใจ
มันคือแฉลงหรือเปล่านะหรือมันจะเป็นปืนโอ้ปืน <laughs> ปืนสินะ
หรือว่า
อ้าวภาพค้างค้าง
โอ้หายแล้วเฮ้เฮ้
ตกใจหมดเลยดีนะที่หายทันอ่ะ ไม่ยังไม่หายทุกคนมันยังไม่หายมันเป็นภาพค้างทุกคนเมื่อกี้เราไม่ได้พลาดแต่อย่างใดคือแบบ มันกระตุกอะ จริงเชื่อแบบ mechanic warp ไปเลยจริงเชื่อแบบมันกระตุกมากเลยนะเมื่อกี้จริงเชื่อเลยอุ้ยสวัสดีค่ะพี่ขาวดำที่นี่คือจุดนัดพบของเราหรือไม่คะเราเจอกันที่นี่หลายครั้งแล้วนะคะพี่ขอใช้โทรศัพท์หน่อยนะคะขอบคุณค่ะตอนแรกว่าจะเฝ้านักข่าวให้เพื่อนแต่เหลือเวลาตั้งเยอะเราไปตามเก็บอีไลดีกว่ากันทางลับได้ดีอีไลก็อยู่แถวนั้นแหละอันนี้คือเพื่อนบอกให้เราไปกันทางลับหรือแค่บอกเฉยๆว่าหลุมอยู่ตรงนี้อะแต่ตรงนี้หูขึ้นจริงนะยังไม่มีใครซื้อแฉลงไม่น่าเป็นไรหรอกมั้งเพื่อนน่าจะบอกเลยเฉยๆว่าทางลับอยู่ตรงนี้โอ้ยเครื่อง forward oh my god คุณพระ3เครื่องเข้ารหัสที่เหลือแบบใดแบบที่3เครื่องนั้นมัน99หมดแล้วแต่ไม่มีใครไปแตะให้มันเสร็จสักทีมาแอบกินแซบอยู่ตรงนี้นี่เองโอ้ยอีไลเอ้ยให้ตายสิลูกเอ้ยโอ้โหแล้ว forward ลักบี้ไว้ชนหันไม่วิ่งไปหาเพื่อนใช่ไฟยูเก่งมากค่ะคนเก่งน้องอีไลเก่งที่สุดเลยอ้าววิ่งไปทางนั้นข้ามหน้าต่างใช่ไหมข้ามหน้าต่างนี่เป็นเป้านิ่งนะบอกเลยแซบแซบแซบจะว่าไปไม่ได้ใช้บิงนานแล้วนี่ใช้กับน้องอีไลดีไหมก่อนจะเปลี่ยนเป็นปีเปอร์หรือแบบว่า teleport โอ้โอเคไม่ต้องใช้ก็ได้อะน้องเขาน่ารักเขาอยากอยู่กับเราอะ โอ้ forward ซื้อนะคะ forward ซื้อแฉลงบอกเพื่อนก่อนเพื่อนจะได้ไล่ได้อย่างสบายใจเดี๋ยวเราเฝ้าเองเมื่อกี้มาร์คไปขึ้นที่ forward พอดีนะคะนางโทรศัพท์อยู่แล้วแฉลงมันขึ้นน่ะใจฉันคิดยังไงได้คือต่อให้มันขึ้นนอตันน่ะแต่ถ้านอตันไม่ได้ปีนตู้โทรศัพท์อยู่ก็ forward อยู่แล้วปะขอบคุณค่ะ perk มาร์คคุณมีประโยชน์มากคุณทำได้ดีมากแล้ว forward วิ่งไปไหนแล้วอะหาไม่เจอตายิ่งเซ่อๆอยู่คือถามว่าเซ่อขนาดไหนก็ขนาดที่แบบว่าไอ้คลิปที่รีวิว skin น้องเกรซอันแรกอะ่ะมันจะมีฉากที่พี่กาเรียกเราใช่ไหมคะตอนท้ายเกมว่ามีคนอยู่เยอะอะตอนที่เรากำลังวิ่งหาเซอร์อยู่ว่าเซอร์ที่เพื่อนพูดถึงมันอยู่ตรงไหนก็คือแบบเราเจอนักข่าวแล้วนะแต่เรามองไม่เห็นเพิ่งมาเห็นตอนตัดต่อเนี่ย <laughs> ฉันจะ crazy พี่ขาวดำได้ตัวนอตันแล้วหรอแล้ว forward มันหายไปไหนอะมันแอบอยู่แถวนี้แหละแต่มันอยู่ไหนอะสิอ๋อระหว่างนี้ระหว่างรอเรามาคุยเรื่องอะไรกันดีคุยนอกเรื่องดีไหมแล้วว่าทางคลิปมันก็นอกเรื่องมาเยอะแล้วนะแต่ว่าตอนนี้มันว่างจริงๆอ่ะเอ้ยใช่หลังจากที่เราไปเจอพี่ขาวดำคนนั้นที่แสนตาตึงใจโอ้ยไม่ค่อยมีคนชมก็เลยดีใจเวลามีคนชมอะ <laughs> แล้วก็ไปนั่งดูลิงก์คลิกมาคือเราก็รู้จักมันจาก collab ไอเดนครั้งแรกนี่แหละค่ะโอ้เจอละแต่ก็แบบไม่ได้ไปดูอนิเมะสักทีอะแล้วก็ดองแล้วก็ปล่อยมันผ่านมาตลอดหลายปีเนี่ยจนป่านนี้ก็คงไม่มีใครหวีเป็นเพื่อนเราแล้วอย่างแรกเลยผู้ชายหล่อมากไม่เข้าใจทำไมต้องทำมันหล่อขนาดนี้หล่อแม้กระทั่งตัวละครที่ฉันอยากจะเกลียดมันแต่มันหล่อเฮ้ยเดี๋ยวนะเราจำได้ว่าไอ้พวกวิดีโอฮงไกสตาร์เรลที่มันเป็นเกมแรกที่เราเอาเสียงมามีส่วนร่วมในคลิปด้วยอะเราคิดว่าตัวเองน่าจะสุภาพกว่านี้นะขอโทษค่ะจะพูดมีค่ะให้เยอะขึ้นนะคะ <laughs> พอมันเป็นเกมอย่างนี้แล้วมันก็แบบว่ามันอดไม่ได้อย่างที่สองคือเพลงเพราะมากเพลง ED ภาคหนึ่งมันเพราะมากอุ้ยมอบเหรอน่ารักแท้เพลง OP ก็พอนะคะแต่เราชอบเพลง ED มากกว่าขนาด OP เรื่องนี้เรายังไม่ค่อยข้ามเลยอะแต่ ED เราเพิ่งมาฟังตอน part ที่11อะจ๋องเลยคือแบบถ้านั่งฟังก่อนหน้านี้10ตอนที่ผ่านมาฉันก็ไม่ข้ามมันหรอกนะ